สวัสดีค่ะ แสงเดือนกวิกุล SAO UDON in SWISS ค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์วันหยุดค่ะ สาวอุดรก็มาทำสวนค่ะ มื้อนี้ก็สิมาปลูกตะไคร้ปลูกบักพริก แล้วก็ปลูกต้นกะเพราค่ะ มาซอย SAO UDON in SWISS ทำสวนเด้อค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ SAO UDON in SWISS เด้อค่ะ เนี่ยกะหญ้าหลายค่ะพี่น้อง สาวอุดรกะว่าสิมาถอนหญ้าซะก่อน หลังจากนั้นจั่งสิปลูกต้นไม้ค่ะ จั่งสิปลูกต้นตะไคร้ค่ะ ติดตามกันค่ะ มื้อนี้งานกะหลายคือกันค่ะ พุ้นล่ะค่ะ หญ้าหลายคักค่ะ ตอนนี้ SAO UDON ก็ได้ ลกหญ้าแล้วก็เตรียมแปลงเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็สินำตะไคร้มาปลูกค่ะ ติดตามกันได้ค่ะพี่น้อง สำหรับตะไคร้ของเฮากะเตรียมพร้อมแล้วค่ะที่จะเอาไปปลูก ก่อนจะเอาไปปลูก SAO UDON กะสิรดน้ำก่อนค่ะ ไปค่ะเฮาไปปลูกตะไคร้กันค่ะ ปลูกตะไคร้ค่ะพี่น้อง 10 ต้นค่ะมื้อนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่เห็นข้างหน้าก็สิเป็นที่ SAO UDON ปลูกใหม่เด้อค่ะ ก็สิมีตะไคร้ พริก แล้วก็กะเพราค่ะ ทางซ้ายมือนี่สิเป็นแปลงกะเพราแซมคะน้าค่ะ ส่วนทางขวาก็สิเป็นตะไคร้กับต้นพริกค่ะ ต้นพริกก็ยังน้อยอยู่ค่ะ ก็หวังว่ามันก็สิเจริญงอกงามขึ้นข้างนอกค่ะ สำหรับมื้อนี้ SAO UDON คาดหวังว่าฝนจะตก ป่านนี้ก็บ่ทันได้ตกอยู่ค่ะพี่น้อง กะบ่แน่ค่ะ คืนนี้อาจจะตก เพราะว่าท้องฟ้าเฮากะยังมืดอยู่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ SAO UDON in SWISS ก็ได้มาเสียหญ้าอยู่สวนเด้อค่ะ ได้ประมาณสี่แปลงค่ะ เหลียวเบิ่งค่ะ ได้งานหลายอยู่ค่ะมื้อนี้ อากาศก็บ่ฮ้อนนำค่ะ เพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ แต่ว่าจนปานนี้ก็บ่ทันได้ตกอยู่ค่ะ คืนนี้ก็บ่แน่ค่ะ เพราะว่าอากาศก็ยังอบอ้าวอยู่ค่ะ บรรยากาศรอบๆ ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ท้องฟ้ากะมีเมฆเต็มไปหมดค่ะ สำหรับคลิปนี้ SAO UDON in SWISS กะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้เด้อค่ะเด้อ ติดตามกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ